เมื่อช่วงเย็นวันที่ 5 มกราคม 2569 รถยนต์อเนกประสงค์ยี่ห้อมาสด้าคันหนึ่ง พุ่งชนรถจักรยานยนต์และร้านข้าวแกงภายในซอยโนรี ถนนสุขุมวิท ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ จุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่ชุมชน มีประชาชนออกมาจับจ่ายซื้ออาหารจำนวนมาก ผลจากแรงชนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม 6 ราย เป็นหญิง 5 ราย ชาย 1 ราย ในจำนวนนี้มีหญิง 1 รายอาการสาหัส ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน รถจักรยานยนต์ถูกทับจนเสียหาย ร้านค้าพังยับ ข้าวของกระจัดกระจาย ผู้คนแตกตื่น จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ พบข้อเท็จจริงที่น่าตั้งคำถาม รถคันก่อเหตุออกตัวจากหน้าร้านแก๊สด้วยความเร็ว ก่อนวิ่งสวนเลนเข้ามาในซอยอย่างผิดปกติ จากนั้นจึงหักพวงมาลัยกลับอย่างกะทันหัน พุ่งชนรถจักรยานยนต์และร้านค้าริมทางอย่างจัง คำให้การของคนขับระบุว่าเกียร์อาจขัดข้องทำให้รถไหล และยืนยันว่าไม่ได้ดื่มสุรา แต่คำอ้างดังกล่าวยังต้องรอการพิสูจน์ เนื่องจากพฤติกรรมการขับขี่จากภาพวงจรปิด ขัดแย้งกับคำว่ารถไหลอย่างชัดเจน โดยเฉพาะความเร็วและทิศทางการสวนเลน คำถามสำคัญคือ รถที่อ้างว่าเกียร์ขัดข้อง เหตุใดจึงวิ่งสวนเลนด้วยความเร็ว ระบบเบรกและการควบคุมรถอยู่ในสภาพใด มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์และสารเสพติดอย่างละเอียดแล้วหรือไม่ และที่สำคัญ ใครต้องรับผิดชอบต่อชีวิตและความสูญเสียของประชาชนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐาน ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม และรอผลการตรวจสภาพรถ รวมถึงผลการตรวจร่างกายคนขับ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย เหตุการณ์นี้คืออีกหนึ่งบทเรียนราคาแพง ที่ตอกย้ำว่าความประมาทเพียงเสี้ยววินาที อาจเปลี่ยนชีวิตคนทั้งชีวิต และหากความจริงถูกกลบด้วยคำอ้างง่ายๆ สังคมก็จะยังคงต้องเสี่ยงกับโศกนาฏกรรมแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความจริงต้องถูกเปิดเผย และความรับผิดต้องไม่ถูกปล่อยให้เลือนหายไปพร้อมกับข่าวรายวัน